การทำงานของระบบ เอ บี เอส หรือในชื่อเต็มว่า Anti-Lock Brake System คือระบบความปลอดภัยที่สร้างขึ้นมาป้องกันการล้อล็อก เมื่อเราใช้เบรกแบบเต็มกำลัง ซึ่งความอันตรายของอาการล้อล็อกนั้น อาจทำให้รถไถลเสียหลัก ไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ หากมีระบบเบรก เอ บี เอส จะทำให้รถสามารถควบคุมทิศทางรถได้ เมื่อมีการเบรกฉุกเฉิน เป็นตัวช่วยเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ หนึ่งในเทคโนโลยีสำคัญของระบบเบรกปัจจุบัน ในส่วนกลไกการทำงานของระบบเบรก เอ บี เอส นั้น เป็นระบบที่ประสานระหว่างอิเล็กทรอนิกส์กับกลไกภายในชิ้นส่วนของระบบเบรกเข้าด้วยกัน ประกอบไปด้วยวงแหวนที่เป็นฟันเฟือง ติดตั้งอยู่กับเพลาหมุน และจะมีเซ็นเซอร์คอยทำหน้าที่ตรวจจับความเร็วในการหมุนของเฟือง เพื่อรายงานความเร็วสู่วงจร เอ บี เอส จากนั้นการทำงานของวงจร เอ บี เอส จะทำให้ปั๊มเบรกทำงานในรูปแบบจับปล่อย บนความถี่ประมาณ สิบหกถึงห้าสิบ ครั้งต่อวินาที จึงทำให้ไม่เกิดอาการล้อล็อก ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมทิศทางของรถได้ ในขณะที่มีการเบรกกระทันหันนั่นเอง สำหรับใครที่อยากได้รับความรู้เกี่ยวกับการดูแลรถ อย่าลืมกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
Nikoyo Brake ชื่อนี้ที่คุณมั่นใจ